โอ้อันนี้ปลูก ปลูก พอเพียงปลูกไว้กินเอง
ครับพอเพียงครับ
ฉีดยาได้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ฉีด
เออดีๆ แบบนี้ครับ มีให้มันเป็นโรคเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ
ครับ มีแต่
เอาเฉพาะที่
หนอนอะไรแมงกินก็อาศัยกระเดาพวกเนี้ยครับ
กินได้ก็ช่างมัน อ๋อโอ้โหที่จักไรครับตรงนี้
ที่นี่มันสิบไร่รวมที่นานะครับ แต่ว่าที่ที่กับใดนู้นในทุ่งใหญ่นู้นคนละที่
อืม อันนี้ก็โอ้ไม่เคยจับขายจับกินได้ไหมครับ
ป๋าจับกินตลอดครับ เลี้ยง
ไม่เอาไปขายตรงนี้
ไม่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 ขายครับเน้นกินตลอด ผิวก็หวานเอา
อันนี้ตกตกจะวันอะไรครับ วัน
เพิ่งตกเมื่อคืนนี่ครับ
แสงว่าวันก่อนที่
แรงแรงคืนเดียวนะครับแต่
แสงวันก่อนที่ตกหลายๆฝั่งนู่นก็ไม่
ไม่ไม่ตกกับเขาเลยครับ
โอ้มันตกฝั่งไอ้เลยโนนสูงไปนู่นเนาะ
ครับ
แต่โอ้บัดอิงตกเมื่อคืน เห็นตาจวบบานเนี่ยบาน